อยู่ไหนนะของที่แม่หา อ้านี่มันน้ำบูดูนี่นา เฮ้อว่าไปแล้วก็คิดถึงช่วงเวลานั้นเหมือนกันนะ
Bila nak mari ni?
Tak tahu ni.
เวลานี้เพื่อนๆน่าจะมาได้แล้วนะ
ใช่ไหมประมาณนี้แหละนะ พวกเธอสามคนใช่นักเรียนที่มาแลกเปลี่ยนโรงเรียนบ้านโคกเมาไหม
ใช่ใช่แล้วพวกเธออยู่โรงเรียนบ้านโคกเมาใช่ไหม
อืมใช่แล้วพวกเรามาจากโรงเรียนบ้านโคกเมา Selamat datang นะ
ฮะ shake hand เหรอ
ไม่ คือมันไม่ใช่ shake hand Selamat datang เป็นการทักทายในแบบของภาษามลายู แปลว่ายินดีต้อนรับ
บังเอารถลิมูซีนมารับพวกน้องๆนะ ถึงเงินเลยน้องๆ ลงเลย
อ่ะเดี๋ยวช่วยยกกระเป๋านะ นี่เราจะพักกันที่นี่นะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมารับ พวกเธอพักผ่อนให้สบายนะ
โอเคครับ
มาแล้วจ้า พวกเรามารับไปเที่ยวแล้ว พร้อมแล้วจ้า เราชื่อฟริดานะ ส่วนนี่
อาซียา
พวกเธอล่ะ
เราดาวนี่ เราใบเฟิร์น
และเราเน่เน่ Let's go.
Kawe orang kampung tapi kawe tidak bodoh. Jangan sedak demo nak pijak-pijak pala. Meme kore kampung belajar.
พวกเธอหิวกันหรือยัง ไปทานข้าวกัน เราเตรียมอาหารจานโปรดของบ้านเราไว้ให้แล้ว
โอ้ยพวกเธอพวกฉันหิวมากเลยอ่ะ มีอะไรพวกฉันกินบ้างปะ
ใช่หิวมากเลยอ่ะ
เรากำลังเตรียมอาหารจานโปรดของบ้านเราที่เราบอกไง
มีอะไรให้พวกฉันช่วยไหม นี่มันคือน้ำอะไรอ่ะ สีดำๆมันกินได้ปะเนี่ย
อันนี้คือน้ำบูดู นิยมทานกันในชุมชนของเรา วันนี้พวกเราจะทำนาซิบูดูให้พวกเธอกินกันนะ
พวกเธอมากินข้าวกันได้แล้ว
โอ้โหน่ากินจังเลย
อันนี้คือนาซิบูดูหรือข้าวบูดู เราต้องกินคู่กับผักไข่ต้มแล้วก็พวกปลาทอด ถ้าจะให้อร่อยเนี่ย เราต้องกินกับมือแล้วก็กินกับเพื่อนหลาย ๆ คน
พวกเราจะอ่านดุอาก่อนทานข้าวนะ
Wow.
อร่อยอร่อยเอาอีกเอาอีก
ได้เลยเนาะ
เฮ้ยอิ่มจัง
Kawe orang kapung tapi kawe tidak bodoh. Jangan sedak demo nak pijak-pijak pala.
เฮ้ยพรุ่งนี้เราก็ต้องกลับแล้วนะ พวกเราคงคิดถึงพวกเธอมากๆแน่ๆเลย
ไม่เป็นไรนะ ถ้าเธอคิดถึงพวกเราเมื่อไหร่ก็กลับมาหาได้ทุกเมื่อเลยนะ
เพื่อนๆมาถ่ายรูปกัน
ขอให้พวกเธอเดินทางกันปลอดภัยนะ นี่ เรามีของฝากมาให้ด้วย ไอ้สิ่งนี้แหละที่สร้างมิตรภาพระหว่างพวกเรา เราหวังว่าอาหารจานโปรดของบ้านเราจะกลายไปเป็นอาหารจานโปรดของบ้านพวกเธอนะ
ขอบคุณนะ ขอบคุณสำหรับมิตรภาพและความเป็นเพื่อนที่พวกเธอมีให้พวกเรานะ
การเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนทำให้ฉันรู้จักมิตรภาพ ต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรม และทำให้ฉันรู้ว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ เราก็จะสามารถอยู่ร่วมกันได้